ไม่ได้เจอเจอกันหน้าช่อง สามวัน เป็นยังไงครับคิดถึงกันบ้างไหมทักทายสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องเบนเทพบอลทุกๆคนทุกๆท่านในหน้าชิปในหน้าช่องอีกเช่นเคยครับวันนี้กลับมาเจอเจอกันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับหลังจากที่ไม่ได้เจอเจอกัน สาม วันติดธุระเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดนิดนึงครับวันนี้กลับมาเจอเจอกันพร้อมจัดความสุขให้กับพี่ๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลวันนี้เท่าที่เบนไล่เลียงดูแล้วน่าสนใจและน่าเลือกเชียร์กันมากๆครับก่อนที่เราจะไปว่ากันกับเจาะลึกรายละเอียดบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลฝากไว้ด้วยครับใครที่ได้ติดตามเบนซ์ในหน้าหมู่บ้านนะครับหรือใครที่เป็นสมาชิกในครอบครัวเบนซ์อยู่แล้วก็ยินดีกับทุกคนกับทุกท่านครับเบนซ์ยังวางแนวทางทัศนฟุตบอลดีๆไว้ให้พี่น้องในครอบครัวของเรากันเหมือนเช่นเคยครับง่ายนิดเดียวครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนครับปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเพียงทุกท่านเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จทุกท่านจะเจอช่องทางเข้าหมู่บ้านเบนซ์ยังย้ำเหมือนเช่นเคยครับว่าเข้าหมู่บ้านฟุตบอลแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่วนพี่ยูแอปแดงตรงนี้เช่นเคยแอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะไม่รอช้าครับไปเปิดหัวเปิดกล่องคู่แรกแบบสวยๆกันหน่อยเบนขอไปโฟกัสที่บุนเดสลีกาเยอรมันคู่ที่น่าสนใจครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของบูรุเซียมิเชนกัมบักก่อนเกมเขายกให้เจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินครับวันนี้ด้วยจุดเล่นแนวต้านที่เปิดมาเหนือกว่ามิชเชนกับบักพอประมาณคือวันนี้ยูเนียนเบอร์ลินทำยังไงก็ได้ต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนมองว่าบอลคู่ขี้สูสีมีโอกาสออกได้สามหน้าแนะนำเชียร์เจ้าบ้านอย่างบูรุเซีย แนะนำเชียร์ฝั่งผู้มาเยือนอย่างบูรุเซียมิชเชนกับบักครับวันนี้ถึงจะรับอดออกมาเป็นเกมเยือนแต่การันตีว่ามีแต้มแน่ๆไม่หนึ่งแต้มก็สามแต้มวัดกันโดยภาพรวมณปัจจุบันการออกสตาร์ทบุนเดสลีกาเยอรมันก็ไม่ได้หนีห่างกันขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นผลงานและฟอร์มการเล่น ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพทีมศักยภาพนักเตะณปัจจุบันยูเนียนเบอร์ลินอาจจะทำผลงานได้ดีกว่ากลับบักก็ตามทีณปัจจุบันอยู่ลำดับที่ สิบสาม ส่วนบูรุเซียมิชเชนกับบักอยู่ลำดับที่ สิบเจ็ด หลังๆมามีผลงานที่กระเตื้องขึ้นมาบ้างสำหรับบูรุเซียมิชเชนกับบักส่วน Head to Head ที่เจอเจอกันณฤดูกาลก่อนเจอเจอกันมาเป็นทางบูรุเซียมิชเชนกับบักที่ชนะทั้งไปทั้งกลับในบ้านกลับบักกลับบักเบียดชนะ หนึ่งศูนย์ ในบ้านของยูเนียนเบอร์ลินเป็นทางกลับบักที่ เบียดชนะมา สอง ประตูต่อหนึ่งวัดกันโดยภาพรวมกระแสวันนี้ก็เอื้อให้กับบุริเซียมิเชนกัมบักแนะนำเชียร์บุริเซียมิเชนกัมบักซื้อสองมุมมองสองหน้าวันนี้ถึงจะรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่จะปิดประตูแพ้สวยจะจัดและสวยมากๆครับไปบ้ากันต่อมองกันต่อในลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ที่น่าสนใจครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างจ่าฝูงปารีสแซงต์แชร์แมงครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของทีมลำดับสามอย่างสตาร์บุกก่อนเกมเขายกให้กับเปเอสเชครับวันนี้รับบทในการเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลตัวเองโจทย์เปิดมาค่อนข้างที่จะเหนือกว่าสตาร์บุกพอประมาณคือวันนี้เปเอสเชต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทรรศนะฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับวันนี้เล่นในบ้านเล่นในถิ่นฐานตัวเองจะเปิดบ้านชนะและจะชนะด้วยสกอร์ที่ข้ามจุดข้ามกำแพงด้วยหลังจากพักเบรกทีมชาติมาอาจจะมีนักเตะหลักๆนะครับอาจจะมีนักเตะหลักๆที่มีความเพลียความเหนื่อยล้าแต่พอเจาะเข้าไปใน squad depth บวกกับศักยภาพทีมแล้วเบนยังมองว่าเป็นทางปารีสที่ดูดีกว่าไม่ว่าจะเหนือกว่าทั้งศักยภาพทีมไม่ว่าจะเหนือกว่าทั้งศักยภาพนักเตะบวกกับ head to head ที่เจอเจอกันณฤดูกาลก่อนเจอเจอกันมาเป็นทางปารีสที่ดูดีกว่าด้วยในการเล่นในบ้านเพราะเปิดบ้านชนะสตาร์บุกไปสี่ประตูต่อสองบวกกับผลงานการออกสตาร์ทลีกเอิงฝรั่งเศส สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ก็ดูดีกว่าหนำซ้ำในการที่ปารีสเล่นในบ้านตัวเองห้าเกมหลังสุดรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการไม่แพ้ใครมาเลยเล่นดีในบ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้วบวกกับจูดและแนวต้านเปิดมาแบบนี้กระแสต่างประเทศก็เอื้อแบบนี้แนะนำเชียร์ปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้เล่นในบ้านตัวเองจะชนะและจะชนะด้วยสกอร์ที่ข้ามจุดข้ามกำแพงด้วยลุยกันต่อมองกันต่อในคู่ที่สามปิดท้ายสวยๆครับเบนขอไปโฟกัสที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับคิกออฟเวลาตีสองตรงจะเป็นเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบรองจ่าฝูงณปัจจุบันครับจะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของอีฟสวิตทาวน์ทีมลำดับที่เก้าก่อนเกมเขายกให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างอีฟสวิตทาวน์ครับวันนี้ด้วยโจทย์ที่เปิดมาเปิดมาเหนือกว่ามิดเดิลสโบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคือวันนี้อีฟสวิตทาวน์ถ้าหลุดออกเสมอตัวชาไปหนึ่งข้างสำหรับแนวทางทรรศนะฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกดูในรายละเอียดบวกกับกระแสต่างประเทศเบนมองว่าบอลคู่ขี้สูสีมากแนะนำมองสองมุมซื้อสองหน้าอย่าง เจ้าบ้านมิดเดิลสโบครับวันนี้มิดเดิลสโบเล่นในบ้านเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองจะปิดประตูแพ้วัดกันโดยภาพรวมเบนยังมองว่ามิดเดิลสโบในการเล่นในบ้านตัวเองยังเชื่อใจและเชื่อถือได้เพราะตั้งแต่ออกสตาร์ทแชมเปี้ยนชิพอังกฤษฤดูกาล สองพัน ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ในการเล่นในบ้านตัวเองในลีกยังไม่แพ้ใครมาเลย สี่ เกม เป็นการชนะ สาม เกม และหลุดเสมอเพียงเกมเดียวเท่านั้น ถือว่าเล่นดีในบ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว บวกกับศักยภาพในเกมรับค่อนข้างที่จะดีมากๆ และมีคุณภาพเกมลุกที่ดี จริงอยู่ครับ นัดล่าสุดอาจจะสะดุดแพ้ให้กับพอร์ตสมัตมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ แต่วัดกันโดยภาพรวม เบนก็ยังมองว่าเป็นทางมิดเดิลสโบที่ดูดีกว่า ก็เหมือนที่เบนบอกไว้ด้วยจูดแนวต้านและก็กระแสต่างประเทศเปิดมาแบบนี้ แนะนำซื้อ สอง มุมมอง สอง หน้าอย่างเจ้าบ้านมิดเดิลสโบวันนี้เล่นในบ้านตัวเองจะปิดประตูแพ้ นี่คือ สาม ทีมเน้นๆหนักๆเทหน้าตักกันได้เลย เบนยังย้ำเหมือนเดิมครับว่า สาม ทีมที่เบนให้ไป แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไร จะประกอบไปด้วยบูรุเซียมิชเชนกับบักปารีสชัชแมง มิดเดิลสโบสวยจัดๆและสวยมากๆ ส่วนแนวทางตัวอื่นที่มันเพิ่มเติมมากกว่านี้ อยากให้พี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนเปิดใจและก็ตามเข้ามา เข้าหมู่บ้านฟุตบอลแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอพี่น้องทุกท่านครับ ดูบอลให้มีความสุข ดูบอลให้สนุก แล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่ครับ โชคดีทุกๆท่านทุกๆคน สวัสดีครับ